สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บันทึกการเดินทางเฮาก็มาฮอดที่นครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าโคราชนี่ครับ ตอนนี้ทางรถเพิ่นกำลังสิแวะเข้าไป บขส. นะครับ เพื่อว่าสิไปรับคนโดยสารอยู่ที่สถานีขนส่งนะครับ ที่ซื้อตั๋วไว้กับบริษัทรถเก่าๆ นะครับ อันนี้ก็แม่นบริเวณคิวรถนะครับ บริเวณคิวรถ มื้อนี้รู้สึกว่าแดดแฮงครับ แดดแฮงครับมื้อนี้ครับ จนบ่เห็นคนย่างพุ้นล่ะครับ หน่อยนักหนาจะเห็นครับ มันฮ้อน พากันหาส้นฮ่มคาห้องแอร์พุ้นล่ะครับ เข้าไปในเซเว่นหยังพุ้นล่ะครับ บ่เห็นคนปานใด รถกำลังสิเลื่อนไปเรื่อยๆ ครับ ใกล้จะฮอดจุดมุ่งหมายหม่องเพิ่นขายตั๋วแล้ว รถเก่าๆ นะครับ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับ มีผ้าพอดีเช็ดครับ เช็ดเคืองตามาแต่โดนแล้วครับ บ่มีแนวเช็ดครับ เวลาเฮาถ่ายภาพไปมันภาพมัว จนได้ตัดออกหลายหลายย้อนภาพมัวนี่แหละครับ บ่มีแนวเช็ด เพิ่งมีแนวเช็ดอยู่นี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศสถานีขนส่งนะครับ คนก็บ่ค่อยมีดอกครับ มันฮ้อน อันนี้เป็นหม่องขายตั๋วของบริษัทรถเก่าๆ นะครับ เก่าๆ ก็มีคนขึ้นอยู่สองสามคนนี่แหละครับ อยู่สถานีนี่ครับ สถานีโคราชแห่งนี้ครับ อากาศนี่ว่าฮ้อนแฮงครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ดินแดนแห่งที่ราบสูง โคราช นครราชสีมา ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนหลาย ต้องเช็คเบิ่งแอร์ล่ะครับ ว่ามันเย็นบ่ ก็เย็นประมาณหนึ่งครับ อีกสักครู่เฮาก็สิได้เดินทางออกจากโคราช ไปพุ้นล่ะครับ กาฬสินธุ์ มีคนขึ้นรถอยู่นี่ประมาณสามคนนี่แหละครับ นั่งข้างหน้านี่ครับ สองคน ช่วงนี้รถกำลังสิออกแล้วครับบัดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ว่าสิเป็นจั่งใดก็ติดตามชมกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม